จะมีหรือไม่มีมันเรื่องของหนูเข้าใจป่ะจะมีของหนูแล้วกูอยู่ตรงไหน นี่บ้านกู เป็นยังไง แล้วมึงกูไว้ยังไงแล้วกูสูญเสียไหม จะมีหรือไม่มีมันเรื่องกูไว้กูไหวหมอบ้าไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูเอาแล้วกูเสียแล้วแล้วใครรับผิดชอบอะฮะใครรับผิดชอบ ไอ้เหี้ยเนี่ยกูพูดทำไมกูอย่างเงี้ยฮะ แล้วยังไงที่กูคือเป็นยังไง แล้วทำไมมึงต้องมากูนี่แหละมาล้อแม่กูมาคุยนี่แหละไอ้ยังไงไอ้ที่หาหน่อยไม่ไม่ไม่ ไม่
พี่พี่พี่อย่าทำร้าย โอ้ยโอ้ยมาคุยกันก่อนมา
คุยกับหมอปะ คุยกับหมอคุยกับหมอ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยรับมาจากไหนเนี่ย เขา เหมือนสารเหมือน เขาพูดพิเศษมาเหรอ
น่าจะเมื่อคืน
มีอาการดีผีดี
เสา แตะเสา มันเสาวะเข้าใจไปเอ๊ะแตะเสา
เดี๋ยวพี่เคลียร์เองนะผมเป็นคนมาทำลายให้สกปรกแล้วพี่ได้ทำความสะอาดนะ เนี่ย นะขอมาที่ทำอย่างเดียวนะ นะ เดี๋ยว อะไรเวลาตามเลย ขนาดหมอปลาผมไม่เคยเห็นเลยอะไรบ้าง หมอปลาก็ไม่เห็น
ไอเอสไอเอสใช่ไหมคุยคุยกันมาพรทิพย์วรคุณของไอเอสสุบินโตอันนี้บ้านใคร
เออบ้านเมือง
เออเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งเก้าสาม
อ่ะแล้วมึงไม่อยู่อะไรตรงนี้ มาอยู่ทำไมเพราะอะไรแล้วมันมาตบกูเพราะอะไรยังไงคือตรงนี้คืออะไรยังไงเออแล้ววันมึงตบกูทำไมอย่างนี้อย่างนี้คืออะไร
พาไปรักษาพาไปรักษา
ก็ทำอะไร อ่ะมึงจะไปรักใครเขาจะเขาไปใครคือในบ้านกูแล้วมึงทำไมเอสมึงมาทำไมไอ้ตั้งใครมาแล้วมึงตบกูทำไมอันนี้พี่พี่น้องกูเอา
นะ แต่อาการของคนที่ เสพของไปเยอะดีดแล้วอาการดีด หลายคน เลิกเสพแล้วนะฮะอันนี้คือเคสเนี่ยมันเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ดูข่าวนะฮะ หลายคนเลิกเสพไปแล้วก็ยังเกิดอาการนะเพราะมันตกค้าง แม้กระทั่งหลายเคสคุณเลิกเสพยาจริงแต่คุณไปดื่มสุราคุณไปสูบบุหรี่คุณไปกินกาแฟคุณไปกินเครื่องดื่มชูกำลังคุณไปสูบบุหรี่ซึ่งสารเหล่านี้มันก็จะกระตุ้นให้ร่างกายของคุณเนี่ยเกิดอาการแว่วหลอนได้นะครับ และเสียงที่คุณหูแว่วทั้งหลายนะวันนี้หลายคนบอกว่ามันเป็นผีพูดมันเป็นเทพพูด บอกว่าไม่ใช่นั่นคืออาการของคนที่สารมันตกค้างหรือคนที่เพิ่งเสพมาก็จะเกิดอาการเหล่านี้ไม่ใช่เสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่มันเป็นเสียงของเอเย่นว่ามึงไปเติมของได้แล้วเพราะมึงหมดฤทธิ์มันจะได้ดี เข้าใจนะ และอีกอย่างนะ เลิกนะครับยาเสพติด คุณทำลาย ชีวิต หลายครอบครัวมาก บางคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง แม้กระทั่งหลายคนฆ่าตัวตาย ทำอาชีพอื่นนะครับ มันทำลายเยาวชนมันทำลายทุกคนนะแม้กระทั่งคนดีๆยังโดนพวกคนเสพมาทำลาย